สวัสดีพี่น้องยายเมพามันลุยผักกวางตุ้งอีก มีแต่ยอดมุกมุก มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักกวางตุ้งน้ำยายเมอีก หลายหลาย เต็มถุงปุ๋ยกับพ่อละมือนี่อ่ะ แต่งตัวยังบ่แล้วพี่น้องถุงปุ๋ยผักปิว มีแต่ยอดอวบๆ หลายคัก เด้อพี่น้องมาเก็บผักกวางตุ้ง น้ำกัน แล้วผักอะไร นั่นก็ ทั้งกวางตุ้งทั้งกัดหน้าจักสิเอิ้นผักหยังเนาะพี่น้องดี <laughs> กวางตุ้งทั้งกาดหน้าจักสิเอิ้นผักหยังดี <laughs> เอิ้นทั้งสองซื่อเลยเนาะ กินแซ่บกินหวาน อันกระแมง ไถถิ่ม ไปชูเบิ่งบรรยากาศฮ้อนๆพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ผู้ใดอยากมาเอาเด้ออยู่เฮียนบ่เอาไปส่งเด้อ บ่เอาไปส่งมาเอาอยู่เฮียนอยู่บ้านเลย นี่ มีแต่ยอดอวบๆ ดังเปาะเปาะ เก็บรัวๆเลยพี่น้อง กัดกัดหน้า ก่อนจะไถทิ้งหมดหุ่นดอกเหลืองแล้วหุ่น ไปกับยายเม่ บุกป่าขาดตัดหน้าอีกแล้ว โอ้ ในฮอยรถเหยียบไปมุ่นอุ้ยปุ้ย ไปลวกกินผัดกินพี่น้อง แจกหมู่กิน ซุมอันกำลังออกตุ่มๆก็มีนะพี่น้องพุ้น ซุมอันเป็นดอก อันเป็นอันออกแก่แล้วก็มีเด้ ซุมเขาจะเป็นตุ่มๆก็มี ไปหาเลือกเอาพอตุ่มๆพี่น้องจ้า พอเหลืองๆนี่ ไปเฮาก็ไปดึงใบอันแก่เพิ่นออกพี่น้อง ใบแก่ๆเพิ่นออกเนาะ เฮาก็เอาแต่ใบขาวๆเพิ่นบัดทีนี้ ใบขาวๆ เอาแต่ก้านขาวๆเพิ่น อันนั่นแก่ๆเฮาก็ตัดเด็ดออก คันเฮาเอาไปแช่ตู้คือกัน แช่ตู้แข็งคือกัน เฮาก็ลอกๆๆกาบเพิ่นออกพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิลอกผู้บ่ลอกแล้วเนาะ แต่ยายเมย์ก็ลอก นะ ยายเมย์ลอกกาบเพิ่นออกพร้อมเด้พี่น้อง เอาไปแช่น่ะ แช่เฮาก็บ่ต้องไปลวกอันโดนพี่น้องจ้า ลวกโดนมันสิเปื่อย เฮาสิได้ไปเฮ็ดกินอีกเนาะ ลวกเขาก็ยุบใบยุบนี่พี่น้อง แล้วก็ไปแช่เลยบัดนี้ แพ็คแพ็คแพ็คใส่ถุง ซิดใส่ถุงดีๆ เอาไปเข้าตู้แข็งไว้ ไว้ถ้ากินยามบ่มีพี่น้อง แซ่บคือกันกับเฮาไปซื้ออยู่ห้างแหละพี่น้อง อยู่ห้างเขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เฮาไปซื้อเป็นถุงมา เขาเจ้าก็ ผักอิหยังก็ซ่าง เขาเจ้าสิลวกซะก่อน ลวกพอเพิ่นยุบนี่ แดด วางถุงเลย มันไม่มาหนืดถุงเลย เดี๋ยวเก็บเอาดอนนั่น ลายอยู่ตรง หลายคักหลายเนี่ย เจ้าของสวนมันว่าเก็บเอามันเบิดว่าซั่น <laughs> อีกบ่นานก็สิไถเบิดแล้วว่าซั่นมันว่า บ่ตายนำผักกวางตุ้งป่านี่แหละพี่น้องยายแม่ <laughs> เก็บเอาแต่อยู่นี่แหละ สบายใจ <laughs> เก็บรัวๆเลยพี่น้องจ้าเฮ้ย หลายโพดหลายโพ แดดแดดดิพี่น้อง เข้าหน้าฮ้อนแล้วเนาะ นี่ มันก็บ่ทันได้เป็นดอก มันก็เป็นดอก หลายคัก คันสิเก็บหลายหลายก็เก็บบ่หวีบ่ไหวในดอกเพิ่นพี่น้องเหลืองๆนี่เด้ นี่ เป็นดอกเหลืองๆแล้วก็บ่อยากเก็บเนาะ ถ้าบ่มีสะแท้ก็หาเก็บ นี่เห็นบ่ เพิ่นหัวแต่สิออกอ่อนๆอยู่นี่ โอ้ย เป็นร้อยกว่าไร่พุ้น อีพ่ออีแม่ข่อย คันเพิ่นบ่ไถนี่ โอ้ย ยายแม่มาเก็บอยู่เบิดปี <laughs> เป็นฮอดหน้าเบิดพุ้นแล้วนี่ เพิ่นก็สิไถเบิดแล้วนี่ ทอด ไปทอด ไปว่าไปผัด หวาน นึ่ง หลายคักหลายแน่ พุ้นสิพาลงไปทางพุ้นพี่น้องบัดนี้พุ้น โอ้ย จะเป็นถุงมือขาดอีกแล้ว ขาดไว้ขาดว่า ถุงมือบางโพด อวบเลย อุ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง เด้อพี่น้องมาหมุนป่า เก็บผักนำยายเมพู้นน่ะหลายคักหลายแน่ ผักกวางตุ้งฟรี พู้นน่ะ แม่นเบิดเขียวๆพู้น มีแต่ป่าผักกวางตุ้ง ตายอีกแล้วมื้อนี้ยายเม หักเปาะเปาะเปาะเลยพี่น้อง กรอบคัก หลายคักหลายแน่เรียกเอาแต่อัน เพิ่นถามข่อยพ่อใหญ่ฝรั่งถาม พ่อใหญ่ฝรั่งเจ้าของสวนนี่เนาะ อันขอถามแหน่ว่าซั่นเธอเอาไปเฮ็ดอิหยังกินว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดกิน เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะว่าไปเฮ็ดอาหารไทยเรา กินได้ติเพิ่นว่า <laughs> กินได้ดอก เก็บรัวๆเลยพี่น้องหลายคักหลายแน่ แต่ยายเมก็สิว่าบ่สู้แดดอีกละมื้อนี้ มีแต่กองแม่ อัน <laughs> สิเว้าพื้นผัวสู่ฟัง พ่อใหญ่ข่อยพ่อใหญ่ ปานใดเพิ่นสิไถแล้วว่าซั่น <laughs> ถามเด้อสิไปเอารถไถอันนั้นนำพี่ชายข่อยไปไถซอยว่าซั่น <laughs> เว้าใส่เฮาแหม อันนั้นเที่ยวไปเก็บแต่ผักหลายเที่ยแล้วว่าซั่น <laughs> เที่ยวไปเก็บแต่ผักอันกวางตุ้งว่าซั่น <laughs> แต่หัว คิดมากแล้วพ่อใหญ่อันนี้อันดอก <laughs> แต่อยากหัวอยากหัวเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ กินอัน ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกลับมากินข้าวกินน้ำลางมื้อก็บ่กินเพิ่นว่าให้ข้อยเนาะ ลางมื้อก็บ่กินข้าว <laughs> ได้ถุงปุ๋ย <laughs> ขับรถดื้นออกไป <laughs> แล้วว่า งึดหลายซั่น <laughs> มันได้สิไถแล้วว่าซั่น <laughs> อยากเอ้ยอยากหัว หัวไปถามเด้อ ไปไถซอยบ่ซั่น <laughs> ตัวอยากหัวได้ปะเนี่ยคิดมากเลยมึงส่งคน เห็นเมียเที่ยวมาเก็บผักดูหลาย เฮ้ยคุณพี่น้องมีแต่อันงามๆมาแถวนี้ ลางเทื่อยายเมฆกับแพงกล้องไว้ไว้นะพี่น้อง เป็นไล่ตา ว่ายังว่าติ <laughs> เรียกกับเฝ้า พุ่น น้ำพองอาดลาดมันบ่อึดบ่อยาก ย่างผ่านหม้องใดเก็บไปทำย่างไปนำ เก็บตัวเนาะยังเอาบนไทยเบิดแล้วก็บ่ได้มาเก็บหรอกพี่น้อง เพิ่นไถแล้วแล้วก็สิไปหาเก็บไส นี่อยู่ทางมีมันน่ะบ่คือบ่องนี่ มีมันน่ะบ่เป็นป่าแบบนี้มันเป็น แบบว่าห่างๆน่ะพี่น้องมันบ่ได้เก็บแบบรั่วๆจังซี่เนาะ อันนี้มันเป็นป่าเก็บแบบรั่วๆไปเลยพุ่น ไปหาเก็บอันบงละต้นสองต้นอันนั้น อยู่น้ำป่ามันก็มีพอได้เก็บอยู่ทำบ่ได้มันบ่หลายจังซี่นะ อันเพิ่นไถแล้วก็บ่ได้มาเก็บดอก นะ งามคักอีหลีเด้พี่น้องนี่พุ่น ตะกี้ข่อยบ่รู้เนาะข่อยบ่ได้เก็บจักเที่ยเด้ข่อยตั้งแต่ข่อยเฮ็ด YouTube ข่อยบ่ได้สิได้เก็บผักอันนี้ปีนี้ล่ะปีกายก็ได้เก็บอยู่พี่น้องหันห่างๆสินะ มันบ่ได้หลายจังซี่ นี่มันหลาย ได้เก็บแบบเพลินๆไปเลยสินะพี่น้อง ของมันนี่ เก็บแบบรัวๆไปเลยนี่ สินะ มีแต่ยอดมุกๆ สิพอแล้วพี่น้อง นู่นออก เก็บนำคลอง คลองซอยนี่เพิ่น หลายคัก เก็บจนมือเขียวพุ้นน่ะ ถุงมือขาด จนเล็บเขียวเบิดละ ขอบคุณหลายๆเด้อ พี่น้องอยู่ซุหม่องซุบ่อน ขอบคุณอีกก่อนจ้ะ ขอบคุณน้ำมกน้ำใจ ติดตามยายเมย์ อ่อนซ้อน โอ้กะโพ โอ้ หลายคักหลายแน่ ว้าย ฮ้อน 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 พี่น้อง บ่สู้แต่แดดนี่แหละ ฮ้อนโพดฮ้อนโพ เอาดอนนี่ก็สิพอวะ แฮงเก็บแฮงม่วนไปหน้าพี่น้อง บ่อยากหยุด หักเปาะๆเลย นี่ พอแท้แหละ พอแล้ว พอแล้ว พู้นน่ะ มันงามพี่น้อง อดบ่ได้ อุ้ย อีแม่ข่อยแฮงเก็บแฮงเลื่อนไปหน้า พอแล้วบัดทีนี้พี่น้องจ้า